ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้มาพบกับช่อง Oil The Time วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Piggy Town กันอีกแล้วนะครับทุกคน อันนี้จะเป็น part ที่สองของเกมนี้นะครับทุกคนของซีรีส์นี้ของเรา ผมได้ไปเล่นมาแล้วเพิ่มเติมนะครับทุกคน แต่ผมอัดไปแล้วแหละ รอบที่แล้วที่ผมเล่นเป็น part สองเพื่ออัพเป็นเลเวลสี่นะครับทุกคน ตอนแรกมีเลเวลสามแต่ไฟล์คลิปมันหายนะครับทุกคน ก็เลยต้องมาอัดใหม่ ก็เลยมาต่อเลยนะครับทุกคนว่าผมทำอะไรไปแล้วบ้างในเกมนี้ ผมได้ทำเป็นตัวรั้วนะครับทุกคน มันจะมีรั้วมาแล้วก็เป็นที่นอน ผมได้ทำความสะอาดที่นอนตรงนั้นใหม่ ตอนแรกยังไม่ได้ปลดล็อกใช่ไหมครับทุกคน ผมได้ปลดล็อกเพิ่มไปนะครับทุกคน แล้วก็มีเป็นส่วนของตัวรั้ว นี่ มีส่วนของตัวรั้วนะครับทุกคนที่ผมทำเพิ่มไปนะครับทุกคน ก็ไปดูจาก อี พี ที่แล้วได้ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็จะมีเป็นหมูนะครับทุกคน หมูผมทำการอันนี้ไปนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเก็บเกี่ยวกันก่อน มีเป็นตัวหมูนะครับทุกคน มันจะมีเหมือนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับทุกคนว่ามันมีอะไร ผมปลูกอันนี้ก่อนให้อาหารก่อนนะครับ มันจะขึ้นมานะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาปลูกอันนี้กันดีกว่า เราก็จะปลูกไปนะครับทุกคน ทำวนอยู่อย่างนี้นะครับทุกคน ผมก็เล่นวนอยู่เป็นพักนะครับทุกคน เราก็ต้องเก็บน้ำด้วยนะครับทุกคน ก็ทำวนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เราก็วนอยู่นะครับทุกคน ปลูกต้นไม้ใส่ปุ๋ยให้อาหารนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู มันจะเป็นตัวนี้นะครับทุกคน อันแรกนี่ที่มันครอบสีเขียวอยู่นะครับทุกคน มันจะเป็นเหมือนสารอะไรสักอย่างนะครับทุกคน ไม่แน่ใจ ผมใช้ไปแล้วในรอบที่แล้วมันได้มานะครับทุกคน เออ ผมได้การทำการใช้กับไอหมูสองตัวนี้ที่มันผสมพันธุ์กันอยู่ใช่ไหม เป็นหมูแอปเปิลใช่ไหม นั่นแหละ แล้วมันก็จะมีให้เราเก็บ นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดู มันจะมีแจกทุกวันนะครับทุกคน เข้าเกมมาจะแจกพวกเหรียญ พวกของใช้ต่างๆนี่ พวกพืชผักอะไรอย่างงี้นะครับทุกคน ที่เอาไว้ปลูกอะไรเงี้ย อ่า ผมก็ได้รับนี่หลายอย่างเลย ได้ดาวด้วย นี่เราก็ทำ quest มันไปเรื่อยๆ ทำวนอยู่อย่างเงี้ยนะครับทุกคน ปลูกนู่นปลูกนี่ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาปลดล็อกทำความสะอาดไอตัวนี่ มันจะเป็นตัวโซนใหม่นะครับทุกคน นี่ผมจะมาทำความสะอาดนะครับทุกคน เรียบร้อย ทำความสะอาดโซนใหม่นะครับทุกคน นี่ แล้วผมก็จะได้เป็นไอตัวนี้มานะครับทุกคน นี่เป็นตัวทำความสะอาดนี่ จาก อี พี ที่แล้วที่ผมไม่ลงเพราะไฟล์มันหายนะครับทุกคนนี่ ผมได้ทำการลงไว้ นะครับทุกคนนี่ สร้างมาเพิ่มเติมนะครับทุกคน เป็นที่เอาไว้ทำความสะอาดส่วนต่างๆของสวนเรานะครับทุกคน แล้วเราก็มาทำอยู่อย่างนี้นะครับทุกคน วนอยู่อย่างนี้นะครับทุกคน ได้ของมาก็วน เดี๋ยวมารับ มาดูตารางหน่อย แล้วก็ ผมก็จะรับ quest รายวันนะครับทุกคน เป็นภารกิจรายวัน เดี๋ยวรอพวกอย่างอื่นก่อนนะครับทุกคน นี่ส่ง quest ต่อ ส่ง quest ไหนได้แล้วก็ส่งไปนะครับทุกคน หาตังค์นะครับทุกคน ก็ทำวนอยู่อย่างนี้แหละครับเกมนี้ ไม่ได้ทำอะไรมาก นี่ผมจะเอาสองตัวนี้มารวมกันแล้วนะครับทุกคน เอามารวมกัน มันก็จะเป็นบ้านอย่างนี้นะครับทุกคน อย่างที่ผมบอกไปรอบที่แล้วผมทำก็จะเป็นอย่างนี้ มันแยกส่วนกันนะครับทุกคน แล้วก็รอไปสองชั่วโมง เกือบสามมั้งครับ เออ เราก็รอไปนะครับทุกคน แล้วก็ทำกับหมูตัวนี้นี่มันจะแยกมาเป็นสองตัวนี้ นี่เห็นไหม นี่จะแยกมาเป็นหมูสองตัวนี้ โอ้ ข้าวเราไม่พอ ปลูกข้าวต่อนะครับทุกคน เร่งปุ๋ยก่อน ผมต้องเร่งปุ๋ย เน็ตผมอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยครับทุกคน ก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน นี่เร่งปุ๋ยนะครับทุกคน เราก็ทำวนอยู่อย่างเงี้ย เพื่อเก็บผลผลิตแล้วก็เร่งปุ๋ยแล้วก็เติมน้ำนะครับทุกคนนี่ใช้ energy เราในการ เอาน้ำขึ้นมา นี่แล้วก็ให้หมดอีกแล้ว เร่งปุ๋ยก่อนเร่งข้าวแล้วก่อน ปลูกข้าวแล้วก็ ให้ปลูกนี่ แล้วก็มีไอ้ส่วนตัวของที่ปลูกเพิ่มนะครับทุกคน รอบที่แล้วมีประมาณหกอันมั้ง น่าจะใช่ ผมเพิ่มมาเป็นแปดอันนะครับทุกคน นี่ นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน มันจะมีที่ผสม แต่อันนี้ผมไม่ได้ใช้นี่ มันจะอันนี้ผสมกันเพื่อกลับเป็นเหมือนเดิม แต่ถ้าใช้ไอสารอะไรเนี่ยแหละ ที่ผมบอกไปเมื่อก่อนหน้านี้ มันจะเป็นอีกแบบนึง เราก็ส่ง quest กันอยู่อย่างนี้นะครับทุกคน วนอยู่อย่างนี้ มาดู ภารกิจเรานะครับทุกคน เรา ทำอะไรสำเร็จแล้วก็จะได้ของจากภารกิจนะครับทุกคน เป็นภารกิจ พวกรายวันพวกอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนที่เขาให้มา อันนี้ก็ตลาดเราไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้ว ตลาดเราไม่ได้ซื้ออะไรอยู่แล้ว เรามาเป็นสายฟรีนะครับทุกคน ก็ วนอยู่อย่างนี้ เราก็มีหมูตัวเดียว เราก็ใช้กับหมูตัวนี้ไปก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามารอดูว่าหมูตัวอื่นเราจะเป็นยังไงนะครับทุกคน ก็วนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ผมก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากเท่าไหร่นะครับ อาจจะพูดเพิ่มเติมจาก part ที่แล้วนะครับทุกคน แล้วก็จะมีพวกของอะไรเงี้ยที่ผมเอามาเสริมเพิ่ม ผมก็ลืมแล้วนะครับทุกคนว่าตั้งนานแล้วนะครับที่ผมทำ part นั้น แต่ยังแต่ไฟล์มันหาย ผมจะลงอยู่แล้วแต่ไฟล์มันหายนะครับทุกคน เลย อดไปก็เลยมาเป็น part นี้แทนนะครับทุกคน ก็ ทำไปเรื่อยๆวนอยู่อย่างนี้นะครับทุกคน ใครที่เล่นเกมแนวฟาร์มก็จะรู้นะครับทุกคนเป็นฟาร์มเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ฟาร์มหมูก็ได้เป็นฟาร์มอย่างอื่นนะครับทุกคน ก็จะรู้ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีเล่นเกมอื่นควบคู่ลงไปด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวรอติดตามกันเลยว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับทุกคน เกริ่นไว้ก่อน ก็ นี่เป็นส่วนของร้านขายของนะครับทุกคน อันนี้เป็นขายวัตถุดิบนี่ นี่เป็นอันแรกนี่ตัวแรกนี่ครับ เป็น ไอตัวสีขาวๆอ่ะ เป็นกระปุกขาวๆมีข้าวหรืออะไรนั่นแหละ นั่นแหละคือที่ผมเอาไว้ใช้กับหมูที่กำลังผสมอยู่นะครับ ที่ที่ก่อนจะมาผสมพันธุ์กันตอนนี้ คือมันจะใช้และแยก เดี๋ยวรอผมได้อีก เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ใน part หน้า part นี้น่าจะไม่ได้ทำเพราะว่า ของไม่น่าได้ซื้อทำนะครับทุกคน อาจจะทำเป็นอย่างอื่นไป นี่ผมก็จะลงเป็นเก้าอี้ลงเป็นอะไรประดับ กับสวนผมนะครับทุกคน ก็เป็นของที่ปลดล็อกจาก part ที่แล้วนะครับทุกคนที่ ต่อจาก part ที่แล้วมานะครับทุกคนที่จบไป แล้วมันก็จะปลดล็อกมาแต่ผมไม่ได้มาตกแต่งนะครับทุกคนผมตกแต่งแค่เป็นบางอย่างนะครับทุกคน ก็จะมีรั้วนี่ที่ผมเสริมไป นี่ตัวนี้ก็จะประมาณสองชั่วโมงครึ่งเลยมั้งครับทุกคนสองชั่วโมงครึ่งเลย กว่าจะ เสร็จนะครับทุกคน part นี้คงไม่ทัน เราต้องรอชม part หน้านะครับทุกคน part นี้ก็จะมีประมาณนี้แหละครับทุกคน ไม่น่ามีอะไรมากหรอกครับทุกคน ก็ สำหรับใครที่ชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Oil The Time ด้วยนะครับทุกคน สำหรับ part นี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย